สุดปังยิ่งใหญ่ BLACKPINK คว้ารางวัลการันตีเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์1ของวงการ เป็นศิลปินไอดอลKPOPที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะ หลังเดบิวต์นานกว่า 6 ปีสำหรับสี่สาว BLACKPINK ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ที่ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนคลับรักมากมาย และล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสี่สาว BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่สามารถคว้ารางวัลสูงสุดในเกาหลีใต้ กับรางวัลแดซังเกียรติยศสูงสุดสาขากลุ่มตัวแทนนักร้องแห่งวงการ K-POP Singer Grand Prize จากงาน Seoul Success Award ครั้งที่ 14 โดยรางวัลนี้สะท้อนอุตสาหกรรมสื่อในประเทศ และมอบแก่ผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและนำเสนอนวัตกรรม การนำพาซึ่งความฝันอันเปี่ยมล้น ผ่านทั้งมิติทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เวทีนี้เลยมีความหมายมากๆสำหรับคนที่ทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศ